สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับนี่คือหน้าหนึ่งสปริงนิวส์นะครับชมการพาดหัวข่าวก่อนใครในคืนนี้ก่อนหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าวันพรุ่งนี้วันนี้ประจำวันพุธที่ 13 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2558
ครับคุณพัชระฮะต้องยิ้มก่อนคืนนี้ฮะเพราะว่าเราต้องเอาข่าวดีๆมาให้คุณผู้ชมอย่างน้อยราคาน้ำมันซึ่งคุณผู้ชมที่ใช้น้ำมันดีเซลอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ตี 5วันพรุ่งนี้ลดอีก40 สตางค์
นี่ต่ำสุด ในรอบ
เอ๊ะ
11 ปีแล้วนะ
ครับ
หลุด 20 ลงมาเหลือ 19 บาทกว่า
คือถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไป ปี 2 ปีนะฮะ
ครับ
ราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ29 บาท 99 สตางค์
อั้นไว้
คือการเมืองเขาอั้นไว้ไม่ให้เกิน30 บาท
ครับ
มันเป็นราคาที่น่าเกลียดมากเลยทุเรศทุลังนะฮะ
อือฮึ
จะ30ก็ไม่30 29 บาท 99 สตางค์
ครับ
ไปไปมาๆไม่มีใครทำอะไรนะครับคุณพัชระ
ฮะ
ราคาน้ำมันดีเซลหล่นลงมาเหลือ19 บาทกับอีก74 สตางค์เติมวันพรุ่งนี้ตี 5 ได้ราคานี้เลยครับ
อือฮึ ครับ
นะฮะราคาของปตท.ต้องบวกภาษีท้องที่เข้าไปอีก5 สตางค์นะครับจะเป็น19
ครับ
บาท 74 สตางค์นี่คือข่าวดีนะฮะ
ฮะ
แล้วข่าวดีของคุณพัชระ ก็คือ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้
<laughs> ยิ้มมั่ง
ก็พอทำให้แมงเม่าทั้งหลายเนี่ย
<laughs> ฮะ
ได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ก็เป็นเพราะแมงเม่าเข้าไปซื้อไม่ใช่เหรอ <laughs> มันถึงเขียวขนาดนี้
<laughs> โหนี่ วอลุ่มวันนี้ 59,000 ล้านก็ใช้ได้อยู่
โอเคอยู่โอเค
เปิดตลาดมาตั้งแต่
ฮะ
10 โมงเช้าเนี่ยนะฮะก็บวกไปได้ประมาณสัก
ครับ
10 จุด หลังจากนั้นอยู่ในทางเขียวมาตลอดเลยจนกระทั่งเนี่ยฮะ
ครับ
บ่าย 4 โมงเย็น จนกระทั่งปิดตลาดบ่าย 4 โมงครึ่งเนี่ย
ฮะ
นี่ปิดเอาจุดเกือบสูงสุดของวันเลย บวกไป 23.31 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 1.86%
ครับ
ดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ของไทยเนี่ยมาวันนี้ 1,278.61 นี่ยืนอยู่ 1,270 กว่าเนี่ยอันนี้ถือว่าเท่พอสมควร
ฮะ
เพราะว่า นับถอยหลังไปวันสองวันเนี่ยเหมือนจะเห็นว่าเฮ้ย มันจะล่วงลงถึง 1,200 ถ้วนๆหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
อยู่เลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยถือเป็นข่าวดีโอ้แล้ววันนี้หุ้นนะฮะ บางตัวเนี่ยนะครับ อย่างทรูเนี่ยวันนี้บวกไปตั้ง
ฮะ
12% นะ
ครับ
โห วันนี้ที่ฟื้นๆกันเนี่ยนะครับก็คือในกลุ่มแบงค์นี่ก็ฟื้น
แบงก์ก็ฟื้นนะฮะมือถือก็ฟื้น
แบงค์เนี่ยกรุงไทยเกือบ
ฮะ
5%
ครับ
นะฮะ SCB ไทยพาณิชย์นี่ก็ 4% กว่าธนาคารกรุงเทพ 3% กว่า K-Bank นี่ก็ 5.5%
ครับ
นะฮะ พลังงานนี่ก็ฟื้น
ฮะ
นะเดี๋ยวจะให้ดูพลังงานสักนิดหนึ่ง พลังงานนี่ปตท.นี่มา 6% เลย IRPC 4% กว่า
ครับ
แล้วก็ปตท.สผ.นี่ 4.64% PTTGC นี่
ครับ
9.29% นี่บวกมา
ฮะ ครับ
เลยเป็นที่มาของพาดหัวของเรา
เชิญครับ
นะครับ หุ้นไทยพุ่ง 23 จุด ดีเซลลด 40 สตางค์ต่ำกว่า 20 บาทต่อลิตร
ครับ
แล้ว อันนี้ต่ำสุดในรอบ 11 ปี
ฮะ
นะฮะมีเรื่องเศรษฐกิจมาแถมอีกเรื่องหนึ่งอสมทยินดีคืนความถี่ย่าน 2,600 เมก ให้กสทช.ไปประมูล เพราะว่าเรื่องของเรื่อง วันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ทางพลอากาศเอกประจินจันตองฮะ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท ก็ได้เข้าหารือ
ครับ
กับ นะฮะทางกสทช.นะครับเข้าไปคุยกันแนวทางเกี่ยวกับการจัดการคลื่นความถี่ย่าน 200 เมก สรุปสุดท้ายแล้วก็ผลการหารือเป็นไปด้วยดีอสมทก็ยินดีคืนคลื่นความถี่บางส่วนในย่าน 2,600 เมกะเฮิรตซ์ให้กสทช.เอาไปเปิดประมูลเพื่อที่จะให้บริการในกิจการโทรคม
ครับ
นะฮะ
ฮะ
ก็รวมๆเรื่องเศรษฐกิจหลายเรื่องไว้ด้วยกัน
ก็ เอาแล้ว หุ้นที่บวกมาเนี่ยนักวิเคราะห์เขาว่ายังไงบ้าง
นักวิเคราะห์
มีปัจจัยอะไรไหม
เขาก็มองว่า
หรือว่าเป็นเพราะว่าบรรดาแมลงเม่าที่เขาขายก่อนหน้านี้แล้วก็เข้าไปซื้อแล้ว
ครับ
ฮะเขากลับเข้ามาซื้อเหรอฮะ ปัจจัยภายใน
คือเป็นปัจจัยที่เขาดูแล้วภายนอกครับ
ครับ
ก็คือดูทางจีนดูทางจีนก็ไม่ได้เลวร้าย
เอาจีนก็ จีนแต่ว่าจีนหุ้นจีนก็ยังลบอยู่นะฮะ
แต่เขาก็ดูว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างเงี้ย
หรือเป็นเพราะว่าราคาน้ำมันมันลง
ราคาน้ำมันก็ลงด้วยนะฮะบางส่วน
มีส่วนไหม น้ำมันตลาดโลกก็ลง
บางช่วงเวลาเมื่อคืนเวลาซื้อขายในเมืองไทยนี่หลุด30ลงมา
ครับ ฮะ
เหลือ20กว่า29อันนี้ก็ ชี้ให้เห็นว่ามันมีโอกาสลงได้อีกนะเนี่ย
ครับ ฮะ
เมื่อวานนี้ปตท.ทางกลุ่มปตท.เขาก็แถลงว่าเขารับมือได้ถึง20เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยเขาโอเคอยู่
อ๋อ เฮ้ยเดือนนี้เดือนมกรา วันนี้เพิ่งวันที่13เองนะ
13ครับ
ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะเห็น20เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
เอานะ
นะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับ
นะครับ
แล้วก็เราก็จะไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เรื่อง
ก็จะไปดูเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
อันนี้ก็ร้อนไม่แพ้กับเรื่องตลาดหุ้นบ้านเราแหละนะฮะ
โอ้โหวันนี้
ที่รอคอยมานาน วันสองวันว่าเอ๊ะมติของมหาเถรสมาคมหรือมส.เมื่อวันที่5มกราคม
มีการประชุมกันจริงหรือเปล่าประชุมลับจริงไหม
ถ้าประชุมกันจริงแล้วมีมติแต่งตั้งไหมแอบลักไก่ไหมเอ๊ะพระคุณเจ้าเนี่ยจะลักไก่ได้ยังไงนะใช่ไหมต้องมีคนไปถวายสิไก่นะฮะจะลักเองก็คงจะไม่ได้
ครับ
แล้ววันนี้นะครับความจริงถูกเปิดเผยออกมาแล้ว
ว่า
ว่า1ประชุมลับกันจริง นะฮะ
ในวันที่5
ใช่ฮะ2มีมติกันจริง
ครับ
นะครับแล้วมตินี้ก็ส่งมาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้ว
ครับ
ว่าเสนอชื่อ พระราชาคณะรูปใด
ครับ
ขึ้นเป็นพระสังฆราช
ครับ
ซึ่งก็จะไม่พ้นที่บัญญัติไว้ในมาตรา 7 ของพรบคณะสงฆ์ปี 2535 แก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
ว่าต้องเสนอพระราชาคณะที่มี นะครับ
สมณศักดิ์สูงสุด
สมณศักดิ์ สูงสุด
ครับ
นะครับ
ฮะ
นั่นก็คือสมเด็จช่วงหรือสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
ครับ
ซึ่งก็ขั้นตอนยังไม่ไปถึงอาจารย์วิษณุเครืองาม
ฮะ
รองนายกรัฐมนตรีนะฮะต
ครั้บ
องผ่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็คือคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
ฮะ
ต้องผ่านอาจารย์วิษณุ
ครับ
แล้วจะถึงมือนายกลุงตู่ครับ
ครับ
นะฮะก็บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายบรรดาญาติโยมนะครับบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งสองฝ่ายก็คงจะต้องทราบตามนี้
เอางั้นเรามาพาดหัวก่อน ดีกว่า
ครับ
นะฮะว่ายังไงกันบ้างนะครับ
ฮะ
ของผมวิษณุชี้สมเด็จช่วงสมณศักดิ์สูงสุด วันนี้ดร.วิษณุเครืองาม
ครับ
บอกอย่างนี้เดี๋ยวรายละเอียดบอกอีก
คนแก้กฎหมายใช่ไหม
<laughs> แล้วจะมาพูดเป็นอย่างอื่นให้ยุ่งทำไม โอ้โหอันนี้นี่แปลว่ารองวิษณุเนี่ย อันนี้เนี่ย ชัดแล้ว
ครับ
ว่าเอ๊ะเรื่องกฎหมายก็เขียนอย่างนี้แล้วเนี่ย พูด ให้มันยุ่งไปทำไมเนี่ย
ให้วันนี้พูดแปลกๆนะ
พศหมายถึงสำนักพุทธนะครับยอมรับแล้ว
ครับ
ว่ามศมีประชุมลับตั้งสังฆราช สิทตบัวหึม ระดมพระคว่ำบาตรโมฆะบุรุษ อันนี้ก็คือพาดหัวของผมเดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากันดูพาดหัวของพี่เบิ้มกัน
ศิษย์หลวงตาบัวมาอีกแล้วนะ
มา
ครับส่วนของผมนะครับมติลับมส ถึงมือพศ ขออภัยตัวย่อเยอะหน่อยนะฮะ
ครับ
ตั้งสมเด็จช่วง สังฆราชองค์ที่ 20 วิษณุชี้หากถูกก็จบ แต่ยังตามค้านได้อีก ผมหยิบมุมอีกมุมหนึ่งของอาจารย์วิษณุเครืองามมานะฮะ
ครับ
ไปกันที่ล่าสุดเลยนะครับทางคุณชยพลพงศรีดา รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ
นะครับก็เปิดเผยว่าทางมหาเถรสมาคมหรือมส.ได้แจ้งมติการประชุมลับนัดพิเศษเมื่อวันที่ 5 มกราคมมายังสำนักงานพระพุทธแล้วโดยการประชุมนัดดังกล่าวกรรมการมส.มาครบทุกรูปยกเว้นองค์ที่อาพาธและมีมติเสนอชื่อสมเด็จพระราชาคณะที่จะสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ในการประชุมครั้งนั้น จากนั้นมีการประชุมมหาเถรสมาคมอีกในวันที่ 11 มกราคม
ครับ
นะฮะบรรดาญาติโยมก็เฝ้ารออยู่ว่าจะมีมติแต่งตั้งหรือเปล่าแต่ว่าเขามีมติไปแล้วตั้งแต่ 5 มกราคมแต่ประชุมวันที่
ครับ
11 นี้เป็นการประชุมเพื่อ นะครับให้การรับรองมติการประชุมลับเมื่อวันที่ 5 มกราคม
ฮะ
ในการประชุมวาระพิเศษนะครับ
ครับ
จากนี้ไปเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธก็จะตรวจสอบความถูกต้องของถ้อยคำและจัดทำเป็นมติมส.เพื่อให้คุณพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธลงนามนะครับพอลงนามแล้วถึงจะประกาศชื่อได้
ฮะ
ตอนนี้ยังประกาศไม่ได้ต้องให้ผอ.ซะก่อนลงนามซะก่อนแล้วก็ส่งไปที่รัฐมนตรีสำนักนายกส่งไปที่อาจารย์วิษณุรองนายกแล้วก็ส่งต่อให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าคุณชัยพลพูดตอนท้ายถึงแม้จะเปิดเผยชื่อไม่ได้แต่โดยกฎหมายแล้วต้องเสนอชื่อนะครับพระราชาคณะ
อืม
ที่นะครับ ที่มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
โดยสมณศักดิ์
เป็นพระสังฆราชอยู่แล้วซึ่งก็ทราบกันดีเรียงตามลำดับมี8รูปก็ลำดับที่1ก็คือสมเด็จช่วงครับ
ครับ ฮะ ครับ มีรายงานข่าวว่ากรรมการมหาเถรที่เข้าประชุม
ครับ
ทั้งหมดมี 20 รูปวันนั้นเนี่ยวันที่ 5 มกราเนี่ยมีเข้าประชุมทั้งหมด
ครับ
17 รูปครับจาก 20
ครับ อีก3รูปนี่อาพาธใช่ไหมฮะลาใช่ไหม
อีก 3 รูปนี่ไม่ได้เข้าประชุม
ลาป่วย
ก็มีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำ
ครับ
นะฮะ 2 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์ท่านอาพาธ
ครับ
3 สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสุทัศน์เทพวรารามอันนี้ท่านก็อาพาธ
อ๋อสมเด็จช่วงไม่เข้านี่สงสัยจะโดยมารยาท
ครับก็โดยเท่าที่มีรายงานข่าวก็จะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าคือเป็นผู้ที่ยังไงก็ต้องได้รับการเสนอชื่ออยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าหากว่านั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยเกรงจะไม่เหมาะ
ส่วน 17 รูปที่เข้าประชุมในวันที่ 5 นั้นก็ประกอบไปด้วยสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตร
ครับ
สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรสมเด็จพระธีรยานมุนีวัดเทพศิรินทร์สมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัดพิชยญาติการาม
ครับ ครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตร พระพรหมวชิรญาณวัดยานนาวาพระพรหมเมธาจารย์วัดบุรณสิริ พระวิสุทธิวงศาจารย์วัดปากน้ำพระพรหมมุนีวัดราชบพิตรพระพรหมดิลก
ครับ
วัด สามพยาพระพรหมเมธีวัดสัมพันธวงศ์พระพรหมโมลีวัดปากน้ำพระพรหมบัณฑิตวัดประยุรวงศาวาสพระพรหมวิสุทธาจารย์วัดเครือวันพระพรหมสิทธิวัดสระเกตพระธรรมทัตมุนีวัดปทุม พระธรรมบัณฑิตวัดพระรามเก้า17 ท่าน 17รูป
สิริรวมอายุแล้วก็คงจะประมาณ 2,000 กว่าปีนะฮะ
ครับ
สำหรับกรรมการมหาเถรสมาคม
เอาละคราวนี้รองวิษณุเนี่ย รองวิษณุพูดถึงเรื่องว่าประชุมลับ
ครับ
ประชุมไม่ลับเนี่ยรองวิษณุพูดดูวันนี้แล้วดูมีปัญหาอะไรลับหรือไม่ลับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะเพราะว่าท่านบอกว่า
คือ ผมว่าอาจารย์วิษณุออกตัวแล้วแหละวันนี้
ครับ
ผมไปฟังนะ
ฮะ
คงรู้แล้ว
ฮะ
รู้ก่อนที่ทางสำนักงานพระพุทธจะแถลงด้วยซ้ำไป
ครับ
ทราบแล้วนะครับเลยให้สัมภาษณ์แบบนี้
นี่ไงท่านรองวิษณุพูดอย่างนี้ครับท่านบอกว่า ยังไงล่ะก็ประชุมทุกครั้งก็รับทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
รับหรือไม่รับเนี่ยจึงไม่มีความแตกต่าง
ครับ
ปัญหาคือวาระที่ประชุมบอกให้คนรู้ก่อนหรือเปล่าล่ะ ถ้าทำไปแล้วจริงอาจจะตื่นเต้นเพราะไม่คิดว่าจะเกิดอย่างนั้น
ครับ
นะฮะแต่ทำไมต้องไปบอกใครด้วย แต่ก็ต้องบอกกรรมการ
ฮะ
อย่างน้อยกรรมการก็ต้องบอกกรรมการมหาเถรก็ต้องบอก แล้วรองวิษณุบอกว่า นะฮะถ้ามีมติอะไรออกมาก็เสนอมารัฐบาลได้ ถ้าการประชุมมีมติรับรองถูกต้องมันก็จบ จะมีอะไรไปหักไปโค่น ความหมายก็คือ ท่านอาจจะหมายถึงการประชุมมหาเถรวันที่ 11 ที่มหาเถรรับรองการประชุมวันที่ 5 หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นในความหมายนั้นฟังดูจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ว่าท่านรองวิษณุพูดถึง
ก็เขาใช่ไงฮะเพราะว่าพูดแบบนี้เหมือนกับทราบแล้ว
ครับ
นะฮะ คนระดับรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ คือสำนักงานพระพุทธจะไม่รายงานรองนายก
ครับ
ไม่มีทางฮะเป็นไปไม่ได้
แล้วมาถึงประโยคถัดมา ท่านรองวิษณุก็บอกว่า ก็มหาเถรก็ต้องเสนอชื่อเห็นชอบสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นสมเด็จช่วงวัดปากน้ำแล้วจะมาพูดเป็นอย่างอื่นให้มันยุ่งทำไม
ครับ
วันนี้เราบอกสมเด็จวัดปากน้ำท่านอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ถ้าไม่ตั้งสมเด็จวัดปากน้ำแล้วจะตั้งใคร ไม่ชอบสมเด็จวัดปากน้ำไม่ว่าแต่ถ้าไม่ตั้งแล้วไปตั้งใคร
ครับ
หมายถึงจะตั้งโดยให้ชอบด้วยกฎหมายซึ่งกำหนดว่าเป็นสมเด็จพระราชาคณะผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับ มีอยู่ท่อนหนึ่งที่อาจารย์วิษณุพูดถึงขั้นตอน
ครับ
ของทางรัฐบาลนะครับก็บอกว่าคือเมื่อรัฐบาลได้รายชื่อมาก็จะต้องตรวจสอบกระบวนการพิจารณาที่เสนอมาว่าทำถูกต้องไหม
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็จะต้องรับผิดชอบนะฮะแต่ว่าไม่มีหน้าที่ไปดูความประพฤติหรือความเหมาะสม เพราะเรื่องนี้ไม่มีอำนาจ แต่ถ้ามีคำถามใดมารัฐบาลก็ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น
ครับ
แต่ขณะนี้อย่าไปเตรียมตอบเพราะไม่รู้จะเจอคำถามอะไร ส่วนการตั้งรักษาการไปก่อนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่อาจารย์วิษณุบอกว่าไม่ขอตอบถ้าตอบไปมันจะเป็นอคติ ส่วนการที่นายกพูดเมื่อวันก่อนนะครับ
ครับ
ว่าถ้าหากว่ายังทะเลาะยังขัดแย้งกันอยู่รัฐบาลจะไม่นำสิ่งซึ่งเป็นความขัดแย้งขึ้นกราบบังคมทูลเพราะถ้าฝ่าฟันทุกอย่างแล้วกราบบังคมทูลขึ้นไปคนที่ขัดแย้งตามไปคัดค้านสำนักงานราชเลขาธิการก็ต้องส่งกลับมาอยู่ดีว่าจะเอาอย่างไรกันแน่นะครับอันนี้ก็เลยมองว่าเอ๊ะอาจจะมีคนไปยื่นถวายฎีกาเพื่อตามไปคัดค้านหรือเปล่า
ครับ ครับ
เมื่อมีการนำชื่อของสมเด็จช่วงขึ้นทูลเกล้าแล้วครับคุณพัชระ
จะมีไปคัดค้านไหมเนี่ย น่าเชื่อว่าที่จะต้องไปแน่ๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มที่จะเสนอต่อไปนี้ก็คือคณะลูกศิษย์ของหลวงตาบัว
ครับ วันนี้มีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมครับ
ลูกศิษย์หลวงตาบัวเนี่ยได้ทำหนังสือส่งถึงนายกรัฐมนตรีที่ด่วนที่สุด
ครับ
ลงวันที่ 8 มกราคมนี่ส่งไปแล้ว
ฮะ
นะฮะ คือส่งไปแล้วหลักการเลยก็คือขอความอนุเคราะห์พลเอกประยุทธ์เนี่ยให้ใช้มาตรา 44 ในการที่จะขอแก้กฎหมายพรบคณะสงฆ์ให้กลับไปเหมือนตอนที่เป็นพรบคณะสงฆ์ปี 2505 ก็คือให้นำเอารายชื่อผู้ที่เป็นพระราชาคณะที่อาวุโสสูงสุดโดยพรรษา
ครับ ครับ ในมาตรา7 อันนี้คือมาตรา10มาตรา10
ไม่ใช่โดยสมณศักดิ์คือโดยพรรษาโดยพรรษาคือ
ครับ บวชมานานกว่า
บวชมานานกว่า นะโดยพรรษาเนี่ยแล้วก็นำ
ไม่ใช่ว่าได้รับการแต่งตั้งเป็น
ครับ สมณศักดิ์
พระราชาคณะก่อน
ครับ
นะฮะ
แล้วในความหมายของคณะลูกศิษย์หลวงตาบัวเนี่ยก็คือหลักแล้วจะให้ย้อนกลับไปเหมือนสมัยโบราณราชประเพณีที่
ครับ
เวลาเสนอชื่อไปให้พระมหากษัตริย์ทรง ใช้พระราชอำนาจเนี่ยเสนอชื่อถ้าสมัยร.6นี่เสนอชื่อไป4รูปนะฮะ
ครับ ครับ
เสนอชื่อสมเด็จพระราชาคณะ4รูปแล้วพระมหากษัตริย์ก็จะใช้พระราชอำนาจเนี่ยในการที่จะเลือกครับ
แล้วแต่จะหยิบชื่อไหนมา
ใช่ นะฮะทางคณะศิษย์หลวงตาบัวต้องการอย่างนั้น
ครับ
แล้วสำคัญเลยก็คือนะฮะที่ลงชื่อไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยในหน้าสุดท้ายเนี่ยครับบอกว่านะฮะถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย คณะศิษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะไปนิมนต์ ครูบาอาจารย์และคณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาทำตามที่องค์หลวงตาได้เคยนำพาปฏิบัติด้วยการจะมาพิจารณาโทษต่อโมฆะบุรุษ หาไม่แล้วจะทำแบบนี้
ครับ
หลวงตาบัวเคยทำนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็คือคณะลูกศิษย์หลวงตาบัว
ครับ
อ้าว โอเค
ผม ได้ยินข่าวมา
ครับ
แว่วๆเข้าหูมา เป็นข่าวลือนะฮะ
ครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นข่าวลือนะครับ ใครอยู่ใกล้วัดบวรเช็คให้หน่อยนะครับ ว่า สมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าอาวาสวัดบวรลาออกจากกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นข่าวลือมานะครับ
อ๋อ
ใครอยู่ใกล้วัดเช็คให้หน่อยนะครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าก็คงน่าจะ
จำวัด
จำวัดแล้ว
ครับ
นะฮะอ่ะ
ฮะ
ข่าวลือส่งท้ายกันนะครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งสปริงนิวกันต่อครับ
ฮะ